เมื่อเราใช้ชีวิตสบายเกินไป วันนี้เราจะไปลำบากกัน เริ่มเลย
อ่ะรองเท้า ไม่ได้ละเละแน่
ไม่เละหรอก
เละไปเที่ยงดิ
ไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกันไป ถ้ำพญานครนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปนั่งเรือค่ะทุกคน โอ๊ย แต่ว่า
เริ่มจากลุยโคลนไปขึ้นเรือก่อนเลยค่ะ เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะเดินขึ้นไปหรือเราจะนั่งเรือไป ยุ้ยเลือกที่จะนั่งเรือมาลงที่แหลมศาลาและเดินขึ้นไปอีก 430 เมตร เราใช้เวลาไปกลับทั้งสิ้น 2 ชั่วโมง ซึ่งรวมระยะเวลาในการนั่งพักระหว่างทางด้วยนะ
ระหว่างทาง ก็มีคนนั่งพัก ดูนะ มีคนนั่งพักเต็มไปหมดเลย โคตรเหนื่อย โอ้บริการดีมาก
นั่งพักจนหายเหนื่อยแล้วไปกันต่อดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศด้านในกัน